ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดสามแปด สองสามสามล่างแปดสอง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคหมานเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขแนวทางนะครับเนาะที่บ่าวแหลมลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันอยู่ทุกมื้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องครับผมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของอีกหนึ่งสำนักเนาะครับเนาะที่พี่น้องครับผมลองครับผมพิจารณากันเบิ่งครับผมคอยติดตามเบิ่งตัวเลขของท่านอาจารย์กันก่อนเนาะครับเนาะครับสำหรับท่านใดครับผมที่ฮู้จักหรือว่าบ่ฮู้จักครับก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาอาจารย์ยาวครับผมครับบ้านเฮากับอาจารย์ยาวแหละครับผมครับย่อยักษ์เนาะครับเนาะครับ ออกสำเนียงครับผมกับอาจารย์ยาวครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ในงวดที่ผ่านมาครับผมวิ่งห้าตัวเดียวเลยพี่น้องครับ มาแบบฝ่าขาดเลยพี่น้องครับผมครับจับคู่ก็มีเพียงสามคู่ครับผม ห้าสี่หกห้า ห้าแปดครับผมครับก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับงวดนี้ครับผมก็อย่าลืมครับผมเข้ามาแล้วลองติดตามกันเบิ่งครับผมครับตัวเลขมันบ่แน่ครับผมครับเลขที่เกิดจากการคำนวณเนาะครับเนาะทุกๆอย่างครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี มองเห็นกันอยู่นี่ ตัวเลขทุกๆตัวเลขเกิดจากสูตรเกิดจากการคำนวณครับของพวกนี้ประมาทกันบ่ได้ครับผมบ่มีอาจารย์ใดเด็ดบ่มีอาจารย์ใดดังกว่ากันครับครับทุกๆอาจารย์ก็ต้องคำนวณครับผมมีเขามีหลุดกันหมดครับพี่น้องครับดังนั้นเฮาประมาทบ่ได้เลยครับผมสำหรับผู้ที่ครับผมมองหาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ <coughs> ครับขอประทานอภัยครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วนะครับเนาะครับมารอเบิ่งตัวเลขแนวทาง บ่ควรพลาดครับผมครับมาเข้ามากันแล้วก็อยู่เบิ่งเอาตัวเลขก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ยาวเนาะพี่น้อง ครับงวดนี้จะมีตัวใดกันบ้างครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงนะครับเนาะวันจันทร์ที่สี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของอาจารย์ยาว ครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังอาจารย์ยาวครับผมครับผู้ที่ให้ตัวเลขให้แนวทางมา ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้ออาจารย์ครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับสองครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดกับบอกคนพลาดนะครับเนาะกับเลขวิ่งครับผม วันนี้ท่านอาจารย์บนกา เด่นเจ็ดรองสองครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันก่อนนะพี่น้อง มีตัวใดกันบ้าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของอาจารย์ยาวครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเห็นกันแล้วครับผมมักกะจัดคัดกระพานครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับมาเบิ่งครับผมสำหรับตัวเน้นๆกันกับตัวเลขจับคู่ครับตัวเลขที่ติดเจ็ดก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าครับสำหรับตัวรองก็จะมีสองหนึ่ง สองศูนย์นะครับเนาะ แล้วก็สองเก้า ครับขอกราบประทานอภัยเด้อพี่น้องครับผม ครับมาเบิ่งครับผมขออนุญาตนะครับเนาะให้ไล่เอาไว้ครับจะได้ชัดเจนกัน ก่อนที่พี่น้องจะได้แคปหน้าจอครับผมทาสีไว้ให้สวยงามกันก่อนครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากันอยู่เด้อพี่น้องก็อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์ยาวครับครับสำหรับงวดนี้ท่านอาจารย์ไก่มา หกหางครับผมหกคู่นะครับเนาะครับ เน้นเน้นเด่นเด่นกันเลยครับผมสามคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าครับ สำหรับงวดนี้ครับอาจารย์ขอให้เขาปังๆเด้อครับผมครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับให้เพิ่นโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของอาจารย์ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมตัวเลขแนวทาง <coughs> ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเนาะหวยฮานอยครับผมลาวพัฒนาครับมื้อนี้ก็สามตัวโต๊ดเนาะพี่น้องเนาะครับผมแตกสามตัวโต๊ดครับไม่ใช่สามตัวตรงครับผมครับก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันครับผมสำหรับฮานอยนะครับเนาะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มก็อย่าลืมครับผมแอดไลน์เข้ามาครับผมแล้วก็พิมพ์ออกบอกนำก็ได้ครับถ้าบ่อยาก ครับผม อ่าให้บ่าวแหลมได้ถามพี่น้องเนาะครับเนาะกับพิมพ์บอกเลยว่าครับต้องการเข้ากลุ่มฮานอยลาวพัฒนาครับหรือว่าเข้าเฉพาะฮานอยหรือเฉพาะลาวพัฒนากันอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับฟรีครับพี่น้องสำหรับกลุ่มนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมที่นำมาฝากกันในมื้อนี้ครับของอาจารย์ยาวครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมในวันจันทร์ที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของอาจารย์ยาวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม